ก็สวัสดีสมาชิกนะครับ ทั้งในเพจนะครับและกลุ่มแล้วก็ ในช่อง YouTube นะครับวันนี้นะครับก็จะมาให้นะครับ เทคนิคและแนวทางนะครับการเปลี่ยนแกนนะครับการเปลี่ยนแกนของ มอเตอร์พัดลม 16 นิ้วนะครับ วันนี้ผมได้ เป็นขนาดนะครับ 8 มิลนะครับขนาด 8 มิลของ 16 นิ้วนะครับจะเป็นของมือสองที่ยังพอใช้ได้อยู่นะครับผมก็เลยจะเอาหยิบยกมานะครับเป็นแนวทางการเรียนรู้นะครับและเทคนิคในการเปลี่ยนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็จะเป็นทุ่นเดิมนะครับทุ่นเดิมที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ ที่เราต้องเปลี่ยนเพราะว่านะครับมันสึกแล้วนะครับเสียหายไปด้วยนะครับ และมันก็ไม่หมุนนะครับมันก็ไม่ได้ทำงานนะครับคราวนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเอาอันนี้ออกนะครับ เอา ตัวใหม่ใส่แทนนะครับ อันนี้เทคนิคในการเปลี่ยนนะครับ ในการจะถอด ตัวนี้ออกนะครับเราต้องนะครับใช้แรงนะครับใช้แรงเครื่องทุ่นแรงนะครับ เราไม่สามารถที่จะใช้มือหรือเคาะออกแบบ ง่ายๆได้นะครับเพราะว่าใน ทุ่นของตัวนี้นะครับมันมีความแน่นมากเทคนิคง่ายๆนะครับมันจะมีนะครับมันจะมีความยาวและความสั้นอยู่ในชุดของทุ่นมอเตอร์พัดลมนะครับ ทางนี้คือทางด้านยาวนะครับส่วนทางนี้จะเป็นทางด้านสั้นเราจะใช้ทางด้านนี้นะครับ ค้อนตอกลง นะครับหรือใช้อุปกรณ์ที่ ทุ่นแรงนะครับ ดันทางด้านนี้ออกมาทางด้านนี้นะครับถ้าเราเอาทาง ด้านยาวออกเราจะใช้แรงเยอะและนานนะครับในการถอดเราหาระยะสั้นๆที่จะถอดโดยเร็วนะครับก็คือทางด้านนี้นะครับก่อนจะถอดทางด้านนี้นะครับเราต้องทำเครื่องหมายก่อนนะครับว่าจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ มีความยาวเท่าไหร่ เราก็ทำเครื่องหมายไว้ก็ได้นะครับทำเครื่องหมายไว้หรือวัดก็ได้ใช้ไม้บรรทัดหรืออะไรก็ได้ที่วัดแล้วรู้ขนาดนะครับเราจะทำทั้งสองข้างนะครับทำทั้งสองข้างเพื่อนะครับให้เราเห็นเครื่องหมายถอดออกมาแล้วนะครับให้เราเห็นร่องรอยนะครับว่าอยู่กับ ระยะแบบนี้นะครับอยู่ทางด้านหน้าทางด้านหลังนะครับ เมื่อทำเครื่องหมายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ถอด อย่างง่ายนะครับคราวนี้ผมขอใช้ค้อนนะครับใช้ค้อนตัวนี้ถอดนะครับเราจะใช้พื้นที่นะครับในการถอดนะครับ ผมขอใช้พื้นที่ในการถอดนะครับจะอยู่ระหว่างนี้นะครับเราจะใช้ค้อนตอกทางนี้ทางด้านนี้ลงมานะครับ ก็จะออกแล้วนะครับก็ ถ้าไม่ออกเราก็หาเหล็กส่งนะครับ ส่งออกแล้วนะครับ <coughs> คราวนี้ กลับมาดูนะครับ อันนี้นะครับเราก็จะได้แท่งที่มี เครื่องหมายที่เราทำไว้นี่ก็คือ สีน้ำเงินนี้ที่เราทำตรงนี้นะครับตรงนี้ นะครับ เรารู้ระยะของมันแล้วนะครับเราก็เอาอันนี้มา เทียบนะครับมาเทียบ อันนี้มาเทียบเราจะเอาทางด้านหลังนะครับทางด้านหลังให้สม่ำเสมอกันนะครับเราจะเอาทางด้านหลังนะให้เสมอกันแล้วเราก็ จะขีดวัด จุดข้างหน้านี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปต่อ นะครับ เนี่ยเราได้เครื่องหมายแล้ว นะครับ นี่นะครับเครื่องหมายเมื่อกี้เราเอาทางด้านนี้ออกเราก็ต้องตอกด้านนี้ครับ นะครับเราจะใช้เครื่องหมายตัวนี้นะครับมาให้อยู่ชิดกับขอบตรงนี้นะครับเราก็ใช้ตอกเดิม ขอพื้นที่นิดนึง อันนี้นะครับ โอเคนะครับ